ให้ติด3ตัวใน
ติดตัวไหน
พลาดสักงวดอ่ะแต่เขาบอกเนี่ย
อ๋อมีศูนย์เหรอปู
โอ้ไม่เคยพลาดสักงวดเลย
ไม่เคยพลาดสักงวดถามพรดูดิบอกไอ้พรตลอด
บนหรือล่างเหรอปูบัดนี้
บนล่างตอบว่าได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
ก็เมื่อกี้
ทะเบียนอะไรครับปู่ของปู่เนี่ย
21 263
โอ้ย ขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยนะฮะปออีไตนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่โนนสะอาดอะไรนะฮะคลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับผม ครับวันนี้เรามากันทำไมไม่ได้มาหาหมอนะครับ <laughs> FC คือมาหาปู่ขาวนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยท่านบอกแนวทางเนี่ยเป๊ะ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 เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมเราเดินไปข้างในไปคุยข้างในดีกว่า เสียงรถมันดังนะครับผม ก็คือว่า ท่านจะมีภูมิมาบอกท่านนะครับผมแล้วก็ท่านก็รักษา โรคอะไรพื้นบ้านเราเนี่ยแหละครับผมพื้นบ้านเรานะฮะก็รักษาก็มี สายบุญมีคนป่วยมีอะไรก็มารักษากับท่านเนาะเป็นโรค พื้นบ้านเรานี่แหละครับผม นี่นะฮะ ครับ คุยเดินมาก็เหนื่อยนะครับพี่ซี่ครับ ไกลเหมือนกันเนาะ <laughs> ครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง คลินิกเขาเรียกว่าคลินิกท่านเนาะคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับ เราก็จะมาขอแนวทางตัวเลขด้วยนะครับผมได้ยินว่าถูกทุกวัน นะครับ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะฮะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับโอ้ บางท่านอาจจะจำได้เนาะสำหรับ ปู่ขาวนะครับสำหรับปู่ขาวท่านนะฮะ คือสมัยก่อนเคยมาทำอยู่นะครับ มารอบนี้เปลี่ยนแปลงมากเป็นคลินิกไปแล้วนะครับเนาะ <laughs> ไป ก็คือว่ามีครบทุกอย่างเลยมีห้องตรวจอะไรมีครบทุกอย่างเลยนะครับผม
การ ไทยนะคะ
เป็นสมุนไพรอะไรนี่นะครับ
เป็นไงแบบว่าพี่ป้อนเพิ่นเว้าให้ฟังเลขคิวแม่ฝันแม่นตลอดเลยเพิ่นถือกน้ำสุงวดสุงวด
ครับ โอ้
จนเพิ่นได้บนไว้ว่าจะเอาเบิกทรัพย์มาทายถ้ำปูก็เลยกลับมาทายอีหลี
ครับผม มาแล้วครับผม
เติ้งเพิ่นป่วยแล้วเพิ่นดีขึ้นนะเพิ่นก็เลยว่ามาเอาเลขน้ำปูน้ำแน่
ใช่ใช่ ครับ
เพื่อพ้นป่วยอยากได้ยา แพทย์แผนไทย
ครับผม
ไปกินกะคือมาตามให้ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
ครั้งที่สองนะครับ
ค่ะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงอยู่เนาะเพิ่นก็ขึ้นเป็นคลินิกเนาะค่ะแพทย์แผนไทย
ครับผม เป็ นคลินิกแพทย์แผนไทยไปแล้วนะครับผม
แต่ว่าเลขนี่ฝันแม่นแม่นว่าสั่นนั่งเพิ่นนั่งถือกันเบิดเฮียนว่าสั่นเดี๋ยวสิไปฟังปูน้ำกัน
ครับผม ครับ ไปเดี๋ยวตามมาครับผม ตอนนี้ปู่ก็กำลังทำพิธีนะครับเนาะครับทำพิธี ขอ
เพิ่นขึ้นครูกัน
พร ขึ้นครู
ผมให้ล่าลงเด้อปูเด้อมาไทยก็ได้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผม
ก็ลืมชวนให้ชวนนั่น หมู่มานำชื่อนุชนะหมู่ข่อยเลยได้เป็นหมู่กันเลยได้นั่น
อืม
ที่ฝากยาไปให้เรากินเลยแล้ว
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็น
มันจะจุดไว้ให้ได้นี่ได้
โอ้
ครับผม
ของให้นี่นะ
โอ้
จ้า
โอ้ แม่นเด้อละ
ทึ่ง
พุทธังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุ
จุดน่ะ ออกมาตัวเดียวกับเอ น้องเบิกทรัพย์เด้อ
<laughs> สาธุค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สารชังสัสเสนังสัพพันธุงนะลินทังปริตานุภาโวสทาลักขตุติ ปริวานะเมตังสเมตาภะทันตาอวิจิตตจิตตาภริตังพนันตุสักเคกเมจะรูเปคิริสิขาลตเตจันตะ ลิเขวิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนะคะเนเคหะวัตุมิหิเขเตภุมมาจายันตุชลถาระวิสเมยะขาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมพทันตา สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้อย่าให้ขาดอย่าให้เคลื่อนอย่าให้ เสียอย่าให้หายอย่าให้ไปทั้งอื่นขยับไปออกและขอเออกูเด้อวันพุธที่25 สองทุ่มครึ่งสา
ค่ะเลขธูปจะไปตำราปู่
รักษาด้วยสมุนไพรทุกอย่างครับ
โอ้ส่วนมากปู่จะรักษาด้วยสมุนไพรนี่เปิดคลินิกแล้วใช่ไหมปู่
ครับครับเปิดคลินิกถูกต้องตามกฎหมาย
ฉายาเก่าคือเราปู่ขาวเนาะ
อ๋อ ถูกต้องตามไอ้นี่เลยกระทรวงเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับตามใบอนุญาต
โอ
เลขที่
้ ครับมีครบทุกอย่างเนาะปู่เนาะ
ครับครับ
เป็นยาสมุนไพรนะคะ
ชื่อโนนสะอาดคลินิกการแพทย์แผนไทย
อ๋อ
บอกพิกัดได้นะคะปู่ที่ไหนตรงนี้
ได้ครับบ้านโนนสะอาด อำเภอบ้านผือตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือ หมู่บ้านโนนสะอาดหมู่ที่15บ้านเลขที่20
ค่ะ
ครับ
มารักษาได้หรือว่ามาปรึกษาปู่ได้เนาะ
ครับ
สมัยก่อนขออนุญาตถามเนาะปู่เนาะขอท้าความนะครับสมัยก่อนคือปู่ป่วยใช่ไหมครับ
เริ่มแรกผมป่วยก่อนครับป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด
ครับ
อืมปู่นะป่วยเป็นมะเร็ง
มะเร็งเม็ดเลือดครับ
ครับ
ป่วย
อืม
ผมไปอยู่ญี่ปุ่น18ปีป่วยมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้
มารักษาที่ประเทศไทยเราก็หมดเงิน
ครับ
พอหมดเงินแล้วผมก็คิดว่าผมไม่รอดก็เลยมานอนในป่า
ครับ
พอมานอนในป่ามันก็คือหมดความหวังแล้ว เราคิดว่าเราไม่รอดแล้วล่ะ
อืม
เราก็มาฝัน
ครับ
ว่ากูไม่ให้มึงตายเดี๋ยวกูจะรักษาเอา
โอ้
กูจะรักษาเอาฝันติดต่อกัน7วัน
ฝันติดต่อ7 วัน
อืม
แต่วันที่7ผมลุกไม่ขึ้นแล้วนะคือลุกไม่ขึ้นเดินไม่ได้แล้วครับแต่ว่าหูเราจะแว่วแว่วเหมือนคน อะไร ติดยาบ้าเปล่า
ครับ
เนาะเขาเรียกว่าหูแว่วประสาทหลอนเนาะจิตหลอนเนาะ
หูแว่วประสาทหลอนตอนนั้นอยู่ในป่าใช่ไหมครับปู่
อยู่ตรงนี้แหละครับเป็นเมื่อก่อนเป็นป่าหมดครับดินตรงเนี้ย
อยู่ตรงนี้
คือ
130 กว่าไร่เป็น
อ๋อ
ตอนนั้นปู่ป่วยมาเป็นมะเร็ง
ป่าหมด ครับ
ระยะที่เท่าไหร่คะ
ระยะสุดท้ายครับ
ระยะสุดท้ายเลย
โอ
เหลือ้แต่กระดูกอ่ะ
เศร้าได้จังไดนี่เนาะ
โอ
เหลือแต่กระดูกอะครับเดี๋ยวเอา
้
อืม
รูปให้ดูรูปตอนผมป่วยก็มี
อืม
ครับครับ
พอ วันที่7ผมก็เลย ลุกไม่ขึ้นก็เลยให้หลานเขยกับหลานสาวเนี่ยอุ้มขึ้นรถ
ครับ
แล้วก็บอกว่าไปทางนู้นทางนี้นี่ไปทางนู้นตรงนู้นตรงนี้ก็เลยบอกว่าให้ไปที่อำเภอกุดจับหน้าที่ว่าการอำเภออยู่มันมีวัดตรงนั้นจะมีต้นยา
ครับ
ผมก็เลยต้องไปตามที่หูผมได้ยิน
โอ้โห
อื ม
ผมก็เลยพอไปถึงต้นยาต้นนั้นปุ๊บ
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้มีดฟันเอายางมันออกมาผมก็เลยกินก็ตายไม่กินก็ตายกูลองกินดูเผื่อมีความหวัง
ครับ อ๋อ
ก็เลยลองกินดูครับ3 วัน
ค่ะ
ผมพูดได้เดินได้ ฝ่ามือจากไม่มีเลือดมันก็มีเลือดแดงออกมาผมก็เลยมันน่าจะเป็นยาก็เลยเอามากิน หมดไป2 แก้ว
อืม
ครับ
พอหมดไป2 แก้วได้เดือนนึงมันดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเดินได้ถึง20 เมตร30 เมตรเดินได้ไกลขึ้นเรื่อยๆผมก็เลยเอามากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆกินอยู่ประมาณสักครึ่งลิตรยาตัวเนี้ย
ครับ โอ้ยาอืม
พอกินยาตัวนี้หมดไปประมาณครึ่งลิตร2 เดือน3 เดือนผมก็เลยไปหาหมอ ไปตรวจเลือดหมอก็บอกว่าเลือดผมเป็นปกติหมด แล้วหมอก็ถามว่ามึงไปรักษายังไงแต่ผมก็ไม่บอกว่าผมรักษาด้วยสมุนไพรนะแต่ว่าตอนนั้นผมไม่มั่นใจไงว่ามันจะเป็นยาที่รักษามะเร็งได้
อืม
ครับ
ค่ะ
เนาะ พอทุกวันนี้ผมก็เลย ผมหายเพราะผมหายผมก็เอามาลองให้รักษาคนที่อยู่ใกล้ชิดผมคือพ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดเราเพราะเรา ฝันเห็นร.10เรา
ครับ
ค่ะ
มากับ บริวารมากับ ผู้หญิง 4-5 คนนี่แหละ
ครับ
อืม
มา คล้ายๆว่ามาเยี่ยมมาเล่นด้วยอะไรทำนองนี้แหละครับ
ในฝันน่ะฝันกี่คืนปู่
ฝันรู้สึกว่า2 คืน 3 คืนติดต่อกันนะ
เมื่อก่อนฝัน2-3
ครับ
คืนมั้งเนี่ยนี่ก็มาฝันใหม่คืนนี้น่ะ
เออ มาฝันใหม่
ถ้าจะตีเป็นหวยลาวก็น่าจะเป็น4554
4554ถ้าเป็นไทยเหรอคะ
ถ้าเป็นไทยเนี่ยน่าจะ42นะ
42
42
ไม่เป็น10นี่เอาไหม
ฮะ
10เนี่ยปู่
รัชกาลที่10
รัชกาลที่10เนี่ย
เออรัชกาลที่10 เอาด้วยไหมครับปู่
สิบ่มาอยู่บ่ 10
ไม่น่าจะเกี่ยวกับ10นะก็แล้วแต่เราจะ
จ้ะปู่ตีเป็นตัวไหนนะ
4 4 24แหละครับปู่
ฮะ
24หรือ42ครับ
42ครับ 24
42
42 24
แต่ถ้าต่างประเทศก็คือ45ใช่ไหมครับปู่
45
อื
สามตัวมีไหม
45
ม
ครับปู่
น่าจะ545นะ
545
เดี๋ยวจด
ครับ
อันนี้ต่างประเทศเหรอครับ545
ก่อน
ครับ
แล้วรัฐบาลล่ะครับผม
ไปได้ไหม
รัฐบาลไทยเนาะ
สามตัวมีไหมครับปู่
โอ้ไม่ค่อยถนัดนะ
ไม่ถนัดถนัดแต่สอง
ครับ
อืม
42 เห็น3แล้วมันก็จะเป็น4ไหม
ครับแล้ว ตามที่ลูกศิษย์ลูกหาได้โชคได้ลาภไปนี่ บอกเขาถูกบ่อยไหมครับปู่
ก็บอกถูกบ่อยอยู่นะแล้วมันก็จังหวะ
จังหวะดวงเนาะปู่เนาะ
บางทีก็จุดธูปได้เขาก็มาเห็นเขาก็ซื้อเขาก็ได้นะ
โอ
อืม
ผม้ก็จุดธูปอย่างนี้แหละ
วันนั้น
ครับ
เขามา
จุดธูป
โอ้เป็นภูมิอยู่นี่เป็นแบบว่าเจ้าที่เพิ่นเจ้าภูมิเพิ่นให้แม่นบ่จ้ะปู่
เห็นเขาก็ซื้อ ก็ ถ้าขอก็ให้นะไม่ขอก็ไม่ให้
ครับ
โอ้ปู่
ถ้าขอก็ให้อยู่
จะฝัน
คือปู่ขอ
ครับ
เกี่ยวบ่จ้ะ
ฝันเกี่ยวอ๋อ
อื
อื
ม
ม
คือ
นอกจากรักษาโรคภูมิก็ดีพร้อม
ดูดวงอะไรด้วยไหมครับปู่สำหรับ FC อยากดูดวง
ดู ครับดูคือก่อนที่ผมจะรักษาคนเนี่ยนะโรคร้ายแรงหรือโรคอะไรทั่วไปเนี่ย
ครับ ครับ
ผมจะขอถามวันเดือนปีเกิดก่อนคือตรวจตั้งแต่วันเดือนปีเกิดครับ
อืม
อ๋
อื
ถึงมาตรวจร่างกายตรวจสังขารอีก
อ
ม
ทีหนึ่ง
ก็คือเอาไสยศาสตร์เข้ามาด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ครับมันไม่ใช่ไสยศาสตร์มันเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์ใช่ไหมครับ
อะไร
ที่ว่าเรารักษาคนเกิดวันนี้ปีนี้อายุแค่นี้
เขาเรียกว่าไอ้
อ๋อ
จะรักษาหายไม่หาย
ตำรา ตำราดวง
มันมี
ตำรา
นะครับตามตำรา
ตาม
โอ้ครับผมครับ
ครับตามตำรา
ตำรา
คือคนเรามันมีดวงชะตาชีวิตครับเกิดแก่เจ็บตายนะ
ครับ
มันจะบล็อกของใครบล็อกของมันว่าตายวันนี้เกิดวันนี้ เจ็บวันนี้หายวันนี้มันจะมีครับ
ครับ
อื
ปู่จะสอน
ม
อืม
ผมหมดแล้วก่อนจะรักษาผมต้องถามว่าเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรเวลาเท่าไหร่ได้ยิ่งดี
ครับ
ผมจะรู้ว่ารักษาหายนะ
อืม
รักษาไม่หายนะ
ค่ะแบบ
ครับ
โดยเฉพาะโรคร้ายเนี่ยผมจะต้องถามละเอียดยิบแล้วก็ตรวจละเอียดยิบ
อื
สอบเบิกทรัพย์ได้บ่บัดนี้เบิกทรัพย์สิป่วยบ่ปู่อัน
ม
อายุ38
ใครเจ้า
จ้า ส่วนตัวนู่นนี่
เกิดวันอะไร
เกิดวันเสาร์
เดือน
มกราคม
มกราคมพ.ศ.
2530
30ปีนี้ก็37
38จะเข้า 38 มกราจ้ะ
38 จะเต็มมกจะเข้า 38 เนาะ ไม่ดีเลยครับ
ป่วยไหม
ทั้งเรื่องครอบครัวทั้งอาชีพการงานทั้งอะไรจะหงุดหงิดและจะเป็นคนหงุดหงิดนะ
สุขภาพ ค่ะ
ช่วงนี้จะหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย
ครับ
ค่ะ
โอ
ความหงุดห้งิดตรงนี้ครับเขาเรียกว่ามนุษย์เรามันมีสองกายกายหยาบกายทิพย์คนจะป่วยนะครับสังขารจะล้มเจ็บป่วยนะครับจะป่วยที่จิตก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราเริ่มป่วยที่จิตแล้วตอนนี้
ค่ะ
จะหงุดหงิดสังเกตตัวเองสิผัวพูด
มันง่าย
โอ้
อะไรนิดหน่อยก็เอาละลูกพูดอะไรนิดหน่อยก็โมโหแล้ว
ครับผม
เขาเรียกว่าป่วยจิตก่อน
ค่ะ
โอ
พอป่วยจิตมันจะใช้เว้ลาสะสมไปเรื่อยๆคือป่วยจิตแล้วมันถึงจะส่งมาที่สังขารเรา
ครับ
ส่งมาหาที่ร่างกายเราพอป่วยที่ร่างกายปุ๊บไปหาหมอแผนปัจจุบันหมอบอกว่าเป็นต้นเป็นนี่เขาเรียกว่าปลายเหตุแต่ต้นเหตุของเราจริงๆคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ป่วยจิต
ป่วยจิตก่อนเราต้องรักษาที่ต้นเหตุ
อืม ค่ะ
รักษาต้นเหตุแล้วเอาจิตเราจะรักษาจิตยังไงคือเอาธรรมะรักษา
คือ
อื
คือสวดมนต์
อ๋อสวด
มสวดมนต์
นั่งสมาธิ
มนต์
บ่อย
หรือศรัทธาอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับผม
ๆค่ะ
คือพูดง่ายว่าให้จิตเบิกบานอยู่ตลอด
อ๋อ
อืม
ครับ
แต่ว่ากรณีของเราเนี่ยมันเป็นแล้ว
เห็นแล้ว
เป็น
เนี่ย
ค่ะ
เป็นแล้วเนี่ย นะ
ครับ
เออ
ดีไม่ดีนะผมจะพูดให้ฟัง
ค่ะ
อยากเลิกกับผัวอีกต่างหาก
อ่า
เพราะอะไรเพราะเราหงุดหงิดไง
<laughs> มันสิบ่ได้
ครับ
กูดีกูมีดีๆอยู่ทำไมกูเป็นเองอ่ะกู
นอนดีมื้อแลง
อ่า
คือหาคำตอบไม่ได้
เออ
ครับผม
คือป่วยจิตเราไงเขาเรียกว่า
ป่วยจิตแล้ว
เออ
ในภาษาธรรมะเรียกว่ากิเลสคร
กิเลสครอบ
อบไว้ครอบให้เราตกต่ำครอบต้องสวดมนต์ใช้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาจิตของเราให้แจ่มใสให้มีพลังให้เกิดบารมีขึ้นมาแล้วเราก็จะพ้น
โอ้ต้องสวดมนต์ ครับ
แต่ว่าที่นี้เนี่ยเราป่วยที่เจ้าถามเจ้าป่วย
เราป่วย <laughs> เอา FC
ที่เจ้าถามคือเจ้าป่วย
ก็อัน
ดูดวงได้ด้วยนะครับปู่อืม
แม่นอยู่เดะล่ะอันป่วยอยู่ปู่อันเป็นจะเป็นวูบบ่อยเวียนหัวบ่อยลางเที่
ป่วย
อืม
ยยืนนั่งซื่อก็สิวูบสิล้ม
โอ้
ตั้งกล้องไม่ทันเลย
งวดนี้เลยครับปู่อะไรนะ
เขียนไม่ทัน
ให้ติด3ตัวเนี่ย
ติดตัวไหน
ติด0ติด2ติด5ไม่มีพลาดสักงวดอ่ะแต่เขาบอกเนี่ย
อ๋อมีศูนย์เหรอปู่
โอ้ไม่เคยพลาดสักงวดเลย
ไม่เคยพลาดสักงวดถามพรดูดิบอกไอ้พรตลอด
บนหรือล่างเหรอปู่บัดนี้
บนล่างตอบว่าได้
ติดศูนย์ติดสองติดห้า
มงคลเมื่อกี้กับ21กันบ่
ครับ
เขาก็บอกไอ้พรมันก็ออก 21
ติดศูนย์
ครับ
ติดห้า
ติด0 ติด 2ติด5แต่มันออกอยู่รถเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม โอ้
ก่อนเมื่อกี้
ทะเบียนอะไรครับปู่ของปู่เนี่ย
21 12263
โอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
โอ้
เมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
งวดนี้มี0มี2มี5ติด3ตัวนะ
อืม
มีศูนย์มีสองมีห้าใช่ไหมครับปู่
อืม
ถ้าจะเอา3ตัวแบบนี้ไม่มีพลาดจักงวด
อัน
บอกเลยไม่มีพลาดสักงวด
โอ้
อื
ถามไอ้พรเลยแต่ว่ามันจับคู่ไม่ถูกแค่นั้นเอง
ม
ครับ มันมาตัวหนึ่งหรือมาสองครับปู่
บางทีมา2บางทีมาตัวหนึ่ง
แต่ว่ายังไม่เคยหลุดเลย
ไม่เคยหลุด ถามพรดูสิก็จะบอกไอ้พรตลอด
ว้าว โอ้ สุดยอดเลยครับผม
แต่ว่าจับเอา
<laughs> จับเอา
หาจับเอาจับคู่เอา
ครับ
อ่า ติดตัวไหนนะปู่
ติด0ติด2ติด5
มันจะอยู่รักไหนล่ะปู่บัดนี้
อืม
ตอบไม่ได้อีก
ตอบไม่ได้
โอ
งวดที่แล้วคือ
้
21 ผมก็บอกติด0
21
อืม
ติด2ติด5เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมแต่ก็มาสอง
แต่ มันมา2ไงแต่ว่าแต่ละงวดมันจะไม่เหมือนกันครับแล้วแต่
อืม จะไม่เหมือนกัน
งวดนี้มันมี0มี2มี5แต่ถ้าให้ผมชอบ2 4
24อันนี้คือส่วนตัวใช่ไหมปู่
อืม
ถ้ามา0ผมให้03
อืม
ฮะ
ถ้ามาศูนย์
03 02
03 02
ถ้ามา 5ผมให้54
02 54
54ถ้ามาสองล่ะปู่
ถ้ามา2ให้24
24
24 24
24หรือ21 12ตัวเดิมมันแหละ
อื
งวดนี้
ครับ
ม
ว้าว <laughs>
แต่เป่าแต่เก้ากับบ่ผาดเนาะปู่เนาะ
ไม่เคยพลาดครับถ้า3ตัว ภายใน3ตัวต้องติด3ตัวไม่มีพลาดครับ
ไม่มีพลาด
อืม
แต่ว่าจับใส่ ผมจับไม่เป็นเพราะผมไม่ใช่
ครับ
อาจารย์หวย
ครับ
อื
ผมถนัด
เป็นอาจารย์รักษาโรค
ม
คือรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
<laughs> แต่อันนี้มันเป็นผลพลอยได้นะปู่เนาะ
ใช่ครับใช่
นอกจากจะรักษาโรคเก่งแล้วก็ ฝันแม่นพร้อม
ครับฝันแม่นด้วยนะครับคือปู่ขาวท่าน
อืม
มา
มานิมิต
นิมิต
โอ้อันนี้ไม่ได้คำนวณใช่ไหมปู่
ไม่ได้คำนวณครับมัน
อื
อ๋
เป็น
ม
อ
ครับ
น่าจะเป็นประสบการณ์เนาะ
รักษาโรคนี่ก็ส่วนมากก็สิเป็นโรคแผนไทยเนาะค่ะแพทย์
ประสบการณ์
ครับรักษาด้วยแผนไทยทุกโรคอะไรแหละครับมีนิ่วสะเก็ดเงิน
แผนไทย สมุนไพร ค่ะ
โอ้รักษาได้หมดเลย
คนมารักษาหลายๆคือโรคหยังปู่
ส่วนมากจะโรคร้ายแรงมากที่สุดนะที่มา
อื
มะเร็ง
หาผมครับ
ม
มะเร็งหลายบ่
คือโรคเบาหวานความดัน
เป็นยาสมุนไพรคล้ายๆยา
อันนี้เป็นสมุนไพรเหรอครับ
ครับ
ต้มจั่งซี้บ่ปู่
ปู่
ครับเป็นยาเลือดยาฟอก
ได้ต้มไหม
ยาเลือด
ไขมันในเลือด
โอ
อ
ยาตัวนี้
้
ืม
มันจะรักษานะมะเร็งสมอง
ครับ
เลือดหนืดเลือดจางพาลัสซีเมียมะเร็งปอด
ค่ะ
โอ้
ไขมันในเลือดยาตัวนี้ครับ
เดี๋ยวปู่ไหนๆปู่อันไล่ใหม่เขาก็กินน้ำก่อน
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางของ FC ครับผม
เขาก็กินมือละสมันเหรอเขากิน
เอา
อืม
แคปหน้าจอไว้นะครับผมคือ
กินเหมือนยา
วันนี้เราได้ทั้งความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพรนะครับแล้วก็ได้ความรู้เรื่อง
อย่างไม่ต้นไม้
อืม
อะไรเขาเรียกว่าแนวทางนะครับเนาะให้
เรากินน้ำเบาหวานปู่
พ่อพ่อแม่แม่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหรือว่าใครหรือไม่ก็ทักหาปู่แล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม
เรากินน้ำแล้วหวานหวานเนาะ
นะครับก็เป็นนิมิตฝันของปู่
อืม
เอายาตัวนี้เลย
นะครับผม นะฮะครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ที่ได้กินยาคนนี้กินน้ำเบาหวาน